สวัสดีครับ วันนี้ทางร้าน เจ เจ ช็อป มีโน้ตบุ๊กมารีวิวอีกแล้วนะครับ เป็นโน้ตบุ๊ก Dell Latitude อี ห้าห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ เป็นตัวจอ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวเครื่องใหญ่เลยแหละ สิบห้า นิ้ว แล้วก็หนักพอสมควรครับ สองโลกว่าๆนะฮะ ตัวนี้พิเศษตรงที่จอมันทัชสกรีนได้ด้วยนะ อ่ะ สภาพฝาบนเป็นแบบนี้นะครับ ก็สีดำๆเหมือนเดิมสไตล์ Dell นะครับ Dell Latitude นะ มีตรงกลางเขียนคำว่า Dell ในนี้ถ่ายกับหัวอยู่นะฮะ <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องพอร์ตเชื่อมต่อกันนะครับ ว่าตัวนี้จัดพอร์ตอะไรมาให้บ้างนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับ ไม่มีเลยนะครับ มีช่องเสียบสมาร์ทการ์ดอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ด้านหลังของเครื่องนะครับ มี ยู เอส บี นะครับ Super Speed เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ วี จี เอ นะครับ ช่องเสียบสายแลนนะครับ เท่านี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาของทางตัวเครื่องนะครับ ช่องเสียบหูฟัง ช่องเสียบ เอส ดี card แล้วก็ ยู เอส บี สองช่องนะครับ เป็นแบบ Super Speed เหมือนกัน อ่ะ หมดแล้วนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อ มีให้มาเท่านี้นะครับ หนักเอาเรื่องนะครับ ผมบอกเลย <laughs> เปิดฝาออกมาดูกันแรมเป็นไงฮะ เครื่องที่ผมได้มาตัวนี้เป็นเครื่องผลิตในไทยนะครับ ไม่ได้เป็นเครื่องผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ก็คีย์บอร์ดจะเป็นภาษาไทยและก็มี backlit ด้วยนะ มีไฟขึ้นมาด้วยนะครับ คีย์บอร์ด อ่ะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะอลังการงานสร้างนะครับ คีย์บอร์ดมีไฟด้วย ตัวนี้ติดตั้งฮาร์ดดิสก์เป็นแบบ Solid State Disk มานะครับ อ่า เป็นพอร์ต เอ็ม ทู นะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่มา สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ และอย่างที่บอกนะครับว่าตรงนี้มันทัชสกรีนได้นะครับ นะ เนี่ยจิ้มได้นะครับ เท่ <laughs> อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เอส เอส ดี แบ่งมาสองไดรฟ์แบบนี้นะครับ อืมสำหรับสเปคก็ ตามนี้นะครับ เป็น Core iห้า Gen หก นะครับ แรม แปด กิกนะครับ อ่ะ เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิก การ์ดจอ on board นะ ผมบอกก่อนนะ ตัวนี้เอาไปเล่นเกม มันสู้พวกการ์ดจอแยกไม่ได้นะครับ ตัวนี้การ์ดจอ on board นะครับ เนี่ย เป็น Intel เอช ดี หกสองศูนย์ นะครับ ไม่ได้เป็นพวกการ์ดจอแยกนะ อ่า มีกล้องนะครับ กล้องมีมาให้นะครับ สำหรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดปุ่มผิด อ่ะ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Dual Band นะครับ Intel Dual Band แปดสองหกศูนย์ นะครับ อ่า สบายสบายนะครับ และมันมีพอร์ต WAN ด้วย มีการ์ด WAN ด้วยนะครับ สังเกตไหมสังเกตไหมเห็นอะไรไหม เห็นตัว ดี ดับเบิลยู ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง อี Snapdragon เอ็กซ์ เจ็ด แอล ที อี ไหมครับ อ่า ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ใส่ซิมเล่นเน็ตได้ด้วย แต่แต่ผมไม่ได้ลองนะฮะ ไม่รู้ว่าใส่ช่องไหนเหมือนกันนะผมไม่ได้ลองนะครับ มันขึ้นว่าเนี่ยครับ insert sim นะครับ ผมไม่ได้ลองนะครับตรงนี้ บอกไว้ก่อน ไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนเหมือนกัน หารูเสียบไม่เจอ <laughs> แต่มันบอกว่าใส่ซิมได้นะครับ อ่า นะครับ ก็สภาพสวยตามที่เห็นนี้เลยนะครับ แต่ตัวที่ผมได้มาตรงนี้แบตมันก็ยังเก็บไฟอยู่นะ แต่ว่าได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆประมาณนี้นะครับได้จริงๆได้ประมาณชั่วโมงชั่วโมงนิดๆประมาณนี้นะครับ แต่ว่าในนี้ขึ้นมาสองชั่วโมงผมลองเล่นดูจริงๆได้มาชั่วโมงกว่าๆขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่นะ อ่า สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีกล้อง มี Wi-Fi มีการ์ด WAN นะครับ เอาไปใส่ซิมและเน็ตได้ แต่อันนี้ผมไม่ได้ลองนะเรื่องการ์ด WAN นะฮะ ไม่รู้มันเสียบช่องไหนเหมือนกัน ไม่ได้ลองนะ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวเครื่อง สิบห้า นิ้วนะครับ หนัก บอกเลยว่าค่อนข้างหนักนะครับ รองรับการทัชสกรีนนะ จิ้มไปจิ้มมาสวยเลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยสวยๆนะครับ ก็โอเคนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดต่อผ่านเพจร้านมาได้นะครับ สอบถามได้ว่ายังมีสินค้าหรือเปล่านะครับนะ อืม ก็ขอจบรีวิวคร่าวๆเอาไว้ดูเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจโน้ตบุ๊กมือสองก็ฝากกดไลค์และกดติดตามอ่า channel ของร้านไว้ด้วยนะครับ ผมจะลงวิดีโอให้ดูเรื่อยๆนะครับผมถ้ามีรุ่นใหม่มานะฮะก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่สนใจโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆครับ ขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ